เป็นการเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตข้ามปีมาเลยในความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็ดีใจครับอย่างที่แจมอย่างที่น้องพูดไปก็คือเราก็ดีใจที่แฟนๆแบบรักเราให้การสนับสนุนเราแล้วก็แบบ เจอพวกเรามาแบบมาให้กำลังใจกันและกันก็ดีใจครับ
ครับ
แล้วก็หวังว่าแฟนๆก็จะอยู่กับพวกเราแบบนี้เป็นนานๆ
มีงานติดคู่ติดต่อมาเยอะไหมครับ สำหรับคู่คู่จิ้นเรา
ก็มีเรื่อยๆนะครับมีเรื่อยๆ
มีมาเรื่อยๆครับ
แต่ว่าก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับ
ครับจริงๆตารางยังว่างเยอะเลยครับ <laughs> ครับผม
แต่ก็มีกระแสเรียกร้องเรื่องงานผลงานต่อไปของทั้งสองคนที่อยากได้มีงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้ผมเอาพูดไปแล้วนะว่าเราจะมี
เคยพูดไปแล้วนะว่ามีนะอันนี้
อ่า
ด้วยกันครับ
แต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เป็น
ปีนี้ครับปีนี้มีอย่างแน่นอนแต่ยังพูดไม่ได้
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ยังกำหนดวันที่แน่นอนไม่ได้ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าพวกผมจะอัปเดตให้ในโซเชียลตลอด
ใช่ครับก็
คือจะไม่สามารถลงรายละเอียดนิดๆหน่อยๆได้เลยใช่ไหม
เอาเป็นว่าผมให้ได้ว่าเร็วเร็วนี้
อือฮึ
คือแฟนๆอดใจรอไม่นานใช่ไหม
เร็วเร็วนี้
ในนี้
<laughs> ก็คือไม่นานเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็คือ
เร็วๆนี้ของแต่ละคนก็เอา
คือ
ไม่เท่ากัน
ไปคิดกันเอง
ไม่ทักเออ
มันจะคุ้มกับระยะเวลาที่เป็นแฟนแบบนั่งตารอสำหรับคู่เราแค่ไหน
เออพระตารออะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื
อืม่
อว่าเราทั้งสองคนก็ ทุกงานเนี่ยเราตั้งใจ
ครับ
ทำให้แฟนๆเกิน 100%อยู่แล้วเท่าที่พวกเราสามารถทำได้
ครับ เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนผมว่าคุ้มแน่นอน
box set นี่หรอ box set
box set อ๋อ
เห็นว่าที่จีนไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงอย่างเงี้ยเผื่อ
ก็เร็วๆนี้ครับ
ครับ <laughs> เร็วๆนี้
ก็เร็วๆนี้ก็ติดตาม ข่าวสารได้ในโซเชียล
อืม
ใช่ครับ
แต่ spoil
รวม
บอกว่าเด็ดมากๆมันว้าวมากบอก
เห็นว่ามันว้าวอยู่นะ
ใช่ครับ
เลยว้าวมาก
เปิดกล่องมาลองกรี๊ดแบบเลยไหม
ใช่ครับไม่มีอะไร
ๆไม่ต้องมี
ไม่ใช่ โทษโทษ
มันต้องมี
เห็นสิไอ้นี่ไงแบบ
เออ
คนจะได้จำว่าแบบ box set เราแบบ
เอ อ
ว้า
เออ
ว้าวว้าวเพราะอะไรเพราะภาพในนั้นหรือว่าอะไร
เออ
เพราะ
mood ด้วยพวกภาพด้วย
ว่ามีอะไรเยอะมีอะไรพิเศษ
เออมีอะไรเยอะ
อะไรเยอะแต่ว่าสภาพไม่เยอะ
เยอะ
ก็
เออ
อืม
อันต้องซื้อครับจะได้รู้
เออ รอเลย
ต้องซื้อ
ทำไมรู้ทันหรือเปล่า
นะ แต่แค่กับแฟนกับทันหรือเปล่าแค่นั้น
เออแต่รับรองว่าพิเศษแล้วก็แฟนๆเปิดมาก็คือแบบว้าวแน่นอนแล้วก็
ว้าว
ว้าว
ชื่นชอบ
แน่นอนครับว่าไม่มีอะไรเลย
แน่นอน ต้องมี
เออ
ใช่
เห็นว่ายอดที่จีนก็คือค่อนข้างแบบแน่นละตอนนี้
เอ้ย
ก็จอ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันจริงเหรอ
อ๋อ อันนี้ไม่รู้เลย
ก็จองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
จริงเหรอ ก็สั่งจองกันมาได้อีกนะครับก็เท่าไหร่ก็ได้ก็ผลิตได้ครับ
ครับ ใช่
เลิก
แล้วอย่างนี้แฟนที่ประเทศไทยมีโอกาสจะได้ครอบครองแบบ
อ่า
ไหม
ส่วนในส่วนของโปรเจกต์ของแฟนๆที่ไทยก็ต้องเป็นโปรเจกต์ต่อไปแต่ว่ามีให้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
อือฮึ ครับ
แล้ว fan meeting อะค่ะแฟนๆที่ไทยก็มีการแบบอยากเรียกร้องให้ทั้ง
โปรเจกต์ fan meeting
เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
คู่ อีกแล้วเหรอ
เร็วๆนี้อีกแล้วทั้งหมดเร็วๆนี้จะทำทันไหม
จริงๆจริงๆอะมี
เร็วๆนี้
แน่นอนแต่ว่าเร็วๆนี้แต่ไม่กำหนดวันยังไม่ได้
เร็วๆนี้
เออ
เดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง
จริงๆแล้วทำไม timing มันยัง ไม่ลงตัวเหรอหรือยังไงฟิล์ม
หรือว่าเราซุ่มซ้อม
เรียกว่ากำลังคุยตกลงกันอยู่ครับ
จริงๆเราอยากทำให้มันดีมากที่สุดอะพี่มันก็เลยต้องแบบ
เพราะว่า
ละเอียดกับขั้นตอนใน
ในหมายถึงว่าในรายละเอียดของเนื้องานใช่ไหมที่แบบเราต้องคุยกันให้
แต่ละอันเลยอะ ใช่ครับรายละเอียดต่างๆคือพอมันเป็นคู่กันอะมันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันมีแต่อะไรที่อยากทำไปหมดอะมันต้องหาจุดตรงกลางแล้วก็ให้มัน มันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรเนี่ย
จากที่ไทยจะได้เห็น fan meeting เร็วๆนี้แล้วที่จีนยังจะได้เห็นไหมครับเพราะว่าตอนนี้จีนเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปอย่างแน่นอนครับ
อยากไปไหมครับกับทั้งคู่
อยากไป อยากไปครับอยากไป
จริงๆคิวงานฟิล์ม fan meeting ต่างประเทศมีติดต่อมาเยอะไหมฟิล์ม
มีติดต่อเข้ามาครับ
ที่เราจะเลือก
ครับ
ได้มีการไปบ้างหรือยัง
มีการคุย
ไปบ้างหรือยังไม่ได้ไปแต่ว่า
ยังไม่ไป
ไป
ได้ยินมาว่ามีการติดต่อเข้ามาแต่ว่าใน
ครับ
detail ก็เป็นในเรื่องส่วนของผู้ใหญ่
ใช่พี่ใหญ่
คิดว่าแบบนั้นครับคิด
ว่าไหม
น่าจะครับ
ว่าแบบนั้น
ครับ
เราจะจัดตาราง
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากทำครับ
อยากไปนะครับอยากไปนะแบบนั้นนะ
มีโอกาสก็อยากทำ
เห็นเรื่องการแสดงเห็นแบบ มีงานคู่กันอย่างเงี้ยแน่นอนไหมคะงานคู่กับงานแสดง
แน่นอนไหม
ก็เร็วๆนี้เลย
ก็ได้
ห้ามตอบ
เลย
บอกเลยพี่ก็บอกไงว่าเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ คือเป็นคำถามที่อยากตอบแต่มันตอบไม่ได้จริงๆเนาะ
แต่ว่ามัน
เออ
อันนี้ขออนุญาตถามนะครับพอมีกระแสคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยความโด่งความดังอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวก็จะโฟกัสเป็นพิเศษอะไรผมมองว่า
ครับผม
เพราะงานคู่
ค่าตัวมันต้อง up ขึ้นไหมครับกับงานคู่
ผมว่ามันเป็นตามความเหมาะสม
ครับ
ของงานของ scope งานมากกว่าครับ
งาน
อืม
มันไม่ได้เป็นเพราะแบบเป็นงานคู่กันหรืออะไรแต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับ scope งาน
อือฮึ
ว่ามากน้อยเพียงแค่ไหน
ไม่มากกว่า
ถึงจะมีงานเพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะมีรายละเอียดอะไรที่เราได้ทำเยอะขึ้นตามจำนวนงาน
ใช่ครับก็อาจจะต้องมี
ใช่ครับอันนั้นเป็นผู้ใหญ่เขาคุยกันอีกทีหนึ่ง
มันอาจจะต้องมีค่าแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
ครับ
scope งานมันเยอะขึ้นก็ตามสมควร
ว่า
อืมอืม
ใช้ว่าคำตามสมควร
เพราะว่าเราซีเรียสไหมครับเพราะหลายๆคนแหละที่ดังขึ้นมาเป็นคู่จิ้นสุดฮอตก็จะโดนโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความเหมาะสมของเนื้องานกับ จำนวนเงินมากกว่า
เออ
ก็คุยกันได้
คุยกันได้ก็ยังจ้างได้อยู่
ก็จ้างได้อยู่ก็
จ้างได้
เออ
ติดต่อเข้ามาได้ครับให้ติดต่อเข้ามาทางผู้จัดการให้คุยกันก่อนเข้ามาคุยกันได้ก็ราคาก็ตามเนื้องาน
อืม
อือหือ
ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
เอออ่ะ
อ่ะอีกนิดนึงในทวิตเตอร์ค่ะ เห็นมีเขา cap คลิปที่แบบเราเผยผอใช่ไหมมีการพูดคุยกับแฟนคลับขาย box set อย่างเงี้ยมันมี moment น่ารักน่ารักเกิดขึ้นเยอะเลยได้แบบไปดูบ้างไหม
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วใช่ครับไปดู
เออเห็นบอกเขาชอบเวลาพี่ฟิล์มอ้อนแฟนอะไรอย่างนี้
ดูแล้วดูแล้ว จริงๆคลิปนั้นจะหลุดตั้งแต่ตอนที่แม่จะโพสต์ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ออกมาเป็นคลิปเต็มนี้มันก็เป็น moment น่ารักน่ารักของพวกเราที่วันนั้นแหละวัน box set ถึงบอกว่าพลาดไม่ได้
อืมเพราะเห็น moment หวานมาก
box set นี้มัน ใช่ครับ
ก็ยังมีอย่างที่บอกไปก็ยังมีอีกหลายอย่าง
อือหือ ต้อง
สุดท้ายค่ะฝาก
จะเห็นอะไรเร็วๆนี้โปรเจกต์
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แรก
เร็วๆนี้
ขอยืมนิ้วหน่อยสิครับพอดีนับไม่พอ
<laughs> เยอะมาก
เร็วสุดก่อนคืออะไรก่อน
พูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออแต่ว่าให้แฟนๆติดตามไง
ตอนนี้นะพวกเราทั้งคู่
ก็ฝากแฟนๆของพวกเราทั้งสองคนนะครับฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งสองคนก็อย่างที่บอกไปมีโปรเจกต์คู่กันเร็วๆนี้เร็วจริงๆอย่างแน่นอน
ครับ อือฮึ ครับ
ก็คือต้นปีนี้นั่นเองจะได้เห็นให้ชมมันอย่างแน่นอนครับ spoil ได้แค่นี้จริงๆ
ครับ
อือฮึแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆมีอะไรให้ดูเยอะๆมากจริงๆครับ
ไม่สามารถ ใช่ครับ
ร้องว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอน
ทำว้าวให้หน่อยว้าวแบบไหน
ว้าว เออ
ครับ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว insert
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณ